ไหวไม่ไหวพี่น้องอ่ะ เอามาฟังสิ่งไม่น่าสนใจกันสักหน่อยพี่น้องในรอบนี้
พบกับโฆษณาพาจน ยาสีฟันหลอดนั้นฉันเห็นมันหมดมาตั้งนานใครเอามาประจานแสนรำคาญจริงๆพระพาเอ้ายาสีฟันหลอดนั้นฉันเห็นมันหมดมาตั้งนาน
เอ้า
ใครเอามาประจานแสนรำคาญจริงๆพระพาเฮ้อถึงสองทุ่มทีไร
เอ้า
โอ้ได้เวลาแหกตา
เอ้า
ริเกกำลังจะมาประหยัดไฟฟ้าปิดทีวีประหยัดไฟฟ้าปิดทีวี
คุกคุก
ควาย
คอนโดคอนโดเอาให้ครบเซตหน่อยคอนโดคอนโด
อ่ะ อยากนอนโรงพยาบาลอยากนอนโรงพยาบาลสบายดีสบายใจน้ำและไฟไม่ต้องจ่ายค่ารักษาไม่ต้องจ่ายลุงสมชายสบายดี คุกคุก
คุกคุกโอ้โหพี่พรพูดอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องของเราโอ้ยพี่พร ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยพี่โยถ้าจะร้อนนะเนี่ย
อากาศอากาศขนาดนี้คนเยอะเนาะร้องมาหลายเพลงชัก ชักเหงื่อไหลใครย้อยแล้วเนี่ย เอามาพูดเรื่องเหงื่อกันหน่อยพี่น้องสัก สักเหงื่อสักหยดนะ
เหงื่อหยดเดียวสร้างชาติไม่ได้ เหงื่อของใครเหงื่อหยดนั้นยังจำได้ดี เหงื่อชาวนารินไหลมาหลายร้อยปีล้นแผ่นดินนี้ยิ่งกว่าน้ำเจ้าพระยา เหงื่อคนไทย นั้นสร้างแผ่นดิน ถูกอ้างจนชินจากเลือบริ้นพวกศักดินา บ้านเมืองไทยสร้างขึ้นด้วยเลือดน้ำตาเป็นแผ่นดินมาแต่ศักดินาเข้ามาสู่กิน ประเทศเป็นของปวงชนทั้งหลายอำนาจคนไทยก็เป็นของไทยทั้งสิ้น อย่าอ้างคุณค่าว่าเหนือคนในแผ่นดินทรัพย์ทั่วธรณินต้องเป็นของไทยทุกคน เหงื่อหยดเดียวชาติไม่เจริญ ไทยต้องเผชิญสิ่งเลวร้ายคือความยากจน เหงื่อหยดเดียวทำร้ายคนไทยทุกคน บ้านเมืองอับจนสับสนเพราะเหงื่อหยดเดียว
เหงื่อชาวนาหยดเดียวนะครับสร้างชาติไม่ได้ <laughs> ตั้งเหงื่อหลายๆหยดนะครับถึงจะสร้างชาติไทยได้ ตั้งแต่อดีตถึง จนถึงปัจจุบันนะครับก็ล้วนเหงื่อคนทำงานทั้งสิ้นครับ
ประเทศเป็นของปวงชนทั้งหลายอำนาจคนไทยต้องเป็นของไทยทั้งสิ้น อย่าอ้างคุณค่าว่าเหนือคนในแผ่นดิน ทรัพย์ทั่วธรณินต้องเป็นของไทยทุกคน เหงื่อหยดเดียวชาติไม่เจริญ ไทยต้องเผชิญสิ่งเลวร้ายคือความยากจน เหงื่อหยดเดียวทำร้ายคนไทยทุกคนบ้านเมืองอับจนสับสนเพราะเหงื่อหยดเดียว
พี่น้องครับ